สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Soundless นะครับวันนี้ลูกค้าได้นำรถมาให้เราเปลี่ยนยางกระดูกงูนะครับเดี๋ยวเราไปดูยางเดิมลูกค้านะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นยางเดิมลูกค้านะครับนี่นะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่านวมมันจะแบนลงไปอย่างนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ มันจะแบนลงไปมากเลยนะครับ แล้วก็เสื่อมสภาพนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเทียบของจากทางร้านนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นยางจากทางร้านเราเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่านวมมันจะใหญ่ขึ้นมานะครับ นี่เลยนะครับ ใหญ่ขึ้นมามากเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันทดสอบนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะเป็นการทดสอบจากทางร้านนะครับ อันนี้จะเป็นยางเดิมลูกค้านะครับ เดี๋ยวลองดึงกระดาษดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าเราสามารถดึงกระดาษออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเทียบของจากทางร้านนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นยางจากทางร้านนะครับ เดี๋ยวลองดึงกระดาษดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าไม่สามารถดึงออกได้ง่ายๆนะครับ ถ้าดึงแรงก็จะขาดนะครับ นี่เลยนะครับ เราจึงรับประกันได้นะครับ ว่ายางเรานะครับ สามารถกันเสียงกันลมกันกลิ่นได้ดีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจจะมาเปลี่ยนยางกระดูกงูกับร้านเรานะครับ ร้านเราก็จะตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งซอยเก้านะครับ หรือว่าสามารถติดต่อมาทาง Soundless เราได้เลยนะครับ